สบายดีื้นนี้จะพามาเห็ดบัลล็อกสูตรตามใจนุนต้นเลยก็คือหมูบดหมูบดแล้วก็จะมีเห็ดกระตุนแล้วก็ผักบัวซึ่งเป็นของที่มีในบ้านเนาะต่อไปก็จะเป็นส่วนผสนมของพวกเครื่องปรุงเนาะขั้นตอนแรกเล็กเนาะก็จะใส่เป็นคนอเนาะพริกไทยดำซอสหอยนางรมเนาะใส่ไปพวกนึงนเน้นเลย แป้งนัวหลังจากนั้นคนจนผสมต่างๆให้เข้ากันเลยเป็นอเนาะอันนี้เป็นส่วนของแป้งเนาะที่นกปั้นไว้แหละอันนี้เป็นจอกเอาไว้มาลีดแป้งเนาะแล้วนี่เป็นภาชนะที่จะเขียนใส่บรรลอกฮขาแต่ว่านกทาน,น้ำมันพืชไปแล้วเนาะแล้วฮางจะเริ่ม่อกันเลยอันดับแรกเลยนก,ก็จะปั้นให้มันเป็นก้อนแบบนี้แล้วฮค่อยเอามาปมลงามาลีดเนาะ นี่นี่นีได้มาเป็นแผนแบบนี้นะก็จะตักใจใ่ส่ใส่เนาะใส่ก็จะแตกได้นงเนึงจากว่าใส่ใส่หลายขอใหยในความเล็บยาวเนาะตอนนี้นะนมดดาม,มาด้วยราะว่ะหิวกินภายในครอบครัว ตั้งกล้องอาจจะยังพอดีพอสมควรเนาะเพราะว่าเฮดคนเดียวทายคนเดียวบบมีมือจับกลนะ้องเนาะอนิกาตั้งไว้ข้างๆก็อยากให้ทุกคนเห็นน้ำกันแต่ว่ายังเป็นวิดีโอทำอิฐที่ว่าเออพยายามเฮียนตัดต่อไปจะพยายามตัดให้งามกว่าน,นี้ ส่วนใหญ่นจะสิ้นกับการห่อเกี้ยวเนาะเวลาห่อบรรลกออกมาหน้าตาม,มันก็จะคล้ายๆกันกับเกี้ยนหนึ่งๆหนึ่งจากว่ามักกินเกี้ยวมักห่อเกี้ยวมันจะเซินกกบวิธีการเก่าๆตอนเริ่มห่อใหม่ๆหน้าตามันอาจจะบงงามเดี๋ยวห่อ,หอไปอีกจักหนึ่งเดี๋ยวหฮอถึงลื่อนมือเดี๋ยมันก็นจะา้เอง เป็นกำลองใจให้กับทุกคนที่กำลันนเงเรียนที่กินใหม่รวมทั้งตัวน้องเองยังต้องพัฒนาชีลป์อีกหลายหน้าตาออกมาก็จะประมาณนี้อาจจะะสมบุญทุกอย่างแต่กะในตอนนี้ก็ถือว่าพูมใจในตัวเองในระดับหนึ่งเนาะหลังจากที่หนึ่งไปประมาณ30นาทีเพื่อให้มั่นใจว่ามันสุกคักแท้ล้วกัพร้อมเสิร์ฟกเมีเออ,ออกมาเลย หน้าตาก็จะได้ประมาณนี้ท่าน้ำสึบกับน้ำจิ้มรสเด็ดจ้า